ข้อที่1 Alevel66 เนาะข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ จากประโยคพวกนี้ สิ่งแรกที่เราต้องรู้เนาะก็คือเขาว่าแทน x ด้วย 3 เนี่ยจะได้ 18 เราก็แทนเลยนะครับ แทนด้วย 3 ก็เป็นตรงไหนมี x แทน 3 ให้หมด เราจะหาค่า k ได้เนาะชึบเข้าไปก็เป็น 3กำลัง2ลบ k กำลัง3เท่ากับ 18 ตรงนี้ก็ทดเลขแม่นๆหน่อยเนาะ3กำลัง3ได้ 27ตรงนี้เป็น 9 9 กระจายเข้าไปก็เลยเป็น 9k เขียนเท่ากับทำไมเนี่ย บวก 9k เนาะลบกับ 9 ลบ k กำลัง3เท่ากับ 18 ต่อมา 27 ลบ 9 ได้ 18 18 มี 2 ฝั่งย้ายมาลบก็เลยหายหมด ก็เลยเหลือ 9k ลบ k กำลัง3เท่ากับ 0 ดึงตัวร่วม k ออกมาก็ได้ 9 ลบ k กำลัง2เท่ากับ 0 ใช้ผลต่างกำลัง2เนาะก็เลยได้ 3 ลบ k กับ 3 บวก k เท่ากับ 0 k ก็ได้มา 3 ตัวก็คือมี 0 อันแรกได้ 0 นะครับ อันที่ 2 3 ลบ k เท่ากับ 0ย้าย k ไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ k เท่ากับ 3 แล้วอันสุดท้ายก็ได้ลบ 3 แล้วโจทย์เขาบอกว่า k เป็นจำนวนลบ เราก็เลยได้ k จริงๆเนี่ยคือลบ 3 แล้วยังไงต่อ เขาถามไอ้ตัวนี้เนาะ ถ้าหารด้วย 2x บวก 1 2x บวก 1 แปลว่าแทน x เท่ากับลบ1ส่วน2นั่นเอง ถ้าแทน x เท่ากับลบ1ส่วน2เนาะ เศษที่ได้จากการหารก็คือผลลัพธ์เนี่ยได้เท่าไหร่ โดยที่ k เป็นลบ3ด้วย อันนี้เราก็เอาลบ1ส่วน2ไปแทนใน x แล้วก็เอาลบ3ไปแทนใน k แล้วสุดท้ายได้เลขอะไร อันนั้นแหละคือเศษ เริ่มเลย ก็จะเป็นลบเศษ1ส่วน2กำลัง3บวกกับลบ3ลบ1แล้วก็ลบเศษ1ส่วน2กำลัง2แล้วก็ลบกับลบ3กำลัง3ลบเศษ1ส่วน2กำลัง3ได้ลบเศษ1ส่วน8บวกกับตรงนี้ได้เป็นลบ4เนาะข้างหลังได้เศษ1ส่วน4คูณกันก็เลยได้ลบ1นั่นเองแล้วก็ได้ลบกับลบ27อีกนิดนึงใกล้แล้วนะยาวเลยลบเศษ1ส่วน8ปึ๊บเข้าไปข้างหลังเนาะตรงนี้ได้ลบ1บวกกับ27ก็เลยเหลือ26ทำส่วนเท่ากันก็เป็นลบ1ส่วน8บวก208ส่วน8ก็เลยลบกันได้207ส่วน8ข้อนี้ก็ตอบ207ส่วน8คือเศษก็คือข้อ4นั่นเอง